สองอ่ะไปถึงกับดราม่าที่เกิดขึ้นหลายคนตกใจ
สวัสดีครับ
support เราเยอะมาก
ก็ก่อนหนึ่งก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ แล้วก็ ทุกทุกคนแบบว่ามันรวมเป็นพลังรักให้เรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นลุงธนดลพี่ก้องห้วยไร่ก็โทรมาด้วย แล้วก็มีคุณเบิ้ลปทุมราช แล้วก็มีเพื่อนบูมหลาย ๆ คน คือเขาก็ส่งกำลังใจมาให้กับเรา
เราตกใจไหม
แต่ตอนนั้นก็ตกใจ
อื
<laughs> ตกใจแล้วก็
ม
รู้สึกตกใจ
เอออยากพูดอะไรบ้างกับปายเอง
ใช่ครับ ใน part ของการทำงานของปายปายว่าไปทำงานทุกๆชิ้นมันอาจจะ ไม่ได้สมบูรณ์อาจจะไม่ได้ perfect แต่ถ้าปายได้ทำออกไปแล้วมันก็ทำเต็มที่ใน part นั้นนั้นมากๆ อาจจะมีผิดพลาดอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบที่ หลายๆคนคาดหวังไว้แต่ปายก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้ว
อืม
นอยนอยไหมไป
ไม่รู้ว่ามันนอยไหมเพราะว่าตั้งแต่เราอยู่นี่มาเราเจอดราม่าเยอะมากจนแบบว่าก็ไม่เป็นไรถ้าวันนี้ มันทำไม่ได้ไม่ดีแต่วันข้างหน้าผมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินว่าวันนี้มันไม่ดีแล้วมันจะไม่ดีตลอดไปอะครับใช่
อืม จริงๆพอเราได้เห็นได้อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆที่เข้ามาหาเรารู้สึกไงบ้าง
คือแฟนคลับนี่ มาให้กำลังใจเราอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญแบบว่าเห็นแบบบางคนเนี่ยไม่รู้จักป๊ายปายบางคนเนี่ย ไม่เคยเปิดใจให้กับปายเลย แต่ทุกคน มาให้กำลังใจโดยที่เขาบอกว่า ครั้งแรกนะที่มาเม้นหรือว่าครั้งแรกที่แบบว่าส่งกำลังใจให้ คือมันรู้สึก ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้าใจในมุมเรามากๆใช่ครับ
เห็นแล้วมัน fulfill มันยิ้ม
คือมันยิ้มมันแบบ ก็ขอบคุณจริง ๆ ไม่รู้จะพูดคำไหนในวันที่แย่มากๆแล้วแบบว่ายังมีทุกคนอยู่ใช่
แต่ตอนนี้โอเคโอเคขึ้นหรือยัง
โอเคมากครับโอเคใช่
ตอนนี้คือเลิกเครียดเลิก sad
ใช่ค่ะ ไม่ sad ไม่
อืม
sad
ว่าปายเป็นที่เก็บอารมณ์ได้ดีบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ หลายคนชื่นชมว่าแบบบนเวทีเราแบบเก็บอารมณ์ได้ดีแก้สถานการณ์ได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือแบบที่บอกตอนต้นเลยว่า ถ้าได้รับหน้าที่อะไรมาก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดใน part ของการเป็นนักแสดงไม่ว่าจะการแสดงซีรีส์เรื่องแรกก็พยายามเต็มที่ แล้วก็ได้รับบทบาทในการร้องเพลงวันนั้นผมก็ร้องเต็มที่ทำทุกอย่างให้เต็มที่
จริงๆป้าอยากบอกอะไรกับแฟนๆหรือทุกคนเพื่อนๆด้วยหลายคน
คือ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ในเวลาที่แบบว่า ไปโฟกัสตัวเองไม่ได้เลย แล้วทุกคนส่งกำลังใจให้ไปโฟกัสตัวเอง แล้วก็ทำให้ไปรักตัวเองมากขึ้นมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นเกราะ ป้องกันไม่ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมากระแทกไปขอบคุณมากๆครับ
เราก็สู้ต่อไปเพราะเราเจอมาหลายดราม่าแล้ว
เจอมาหลายดราม่ามาก จนแบบว่า จนมาถึงวันนี้แบบก็แข็งแกร่งขึ้นมากขึ้นนะเรื่อย
โอ้
ก็รู้สึก ถามว่ารู้สึกไหมก็เราพยายามฟังเรื่อยๆเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็คิดภาพตามบางอย่างมันก็เป็นจุดด้อยของใบเองมันอาจจะเป็นไม่ได้ perfect ยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ perfect ขนาดนั้น แต่เรา ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง
อืม
แค่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำแต่ถ้ามันมีผลที่มันตามมา ก็เป็นคนที่ก้มหน้าแล้วก็ยอมรับมัน แล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ
เออ
ก่อนที่เราจะแสดงซีรีส์เรามีการเวิร์กช็อปมาแล้วครับ มีการเวิร์กช็อปแล้วก็มีการเข้ากับ character ของตัวละครหลาย ๆ ตัวด้วย แต่ก็มันไม่ได้มี feedback กลับมา
อืม
ใช่ แต่พอดำเนินเรื่องไปเรื่อย ๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใช่ครับ
อืมจากก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมีการพูดบนเวทีเนาะก่อนหน้านี้เขาได้มีการพูด แบบว่าเพื่อแบบติหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมก่อนหน้านี้
ก็ไม่มีครับ
คือเรามารับรู้วันนั้นวันเดียวเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็หมายถึงว่า ก็เราก็ยังดีลงานกันอยู่ว่าวันนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบว่า
อ่า
line up งานเป็นอย่างนี้นะเออก็ยังคุยกันปกติครับ
เออ อืม
มันมี feedback แบบเล่นแข็งบ้างเล่นอะไรบ้างแต่เราพูดตั้งแต่เริ่มแล้วว่าผมไม่ใช่นักแสดงนะ
เราเออเราเรื่องแรกเลย
อาจจะมีแข็งบ้างหรืออะไรบ้างแต่น้อมรับทุกคำติชม แต่ก็เปิดโอกาสให้หน่อยใช่ครับ อะไรครับ
เออ
แต่ละฉากกว่าจะถ่ายผ่านมันใช้เวลานานมาก แล้วก็บางฉากที่เราถ่ายไปก็ไม่ได้ออกด้วยใช่ เพราะว่า
อ่ะแล้ว
ไม่เพราะว่าหน้าเซตตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้ดีใช่ครับ
อืม
เราออกมาแค่แบบไม่กี่ฉากแบบไม่กี่วิอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องให้เกียรติผู้กำกับ แล้วก็ทีมงานทุกๆคน รวมถึงผู้จัดด้วยว่า มันก็น่าจะเป็นกลยุทธ์การตลาดของเขาหรือว่า อะไรแบบนี้ครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ไปฝากขอบคุณ